ถ้ามีคนบอกคุณว่าแม่คนหนึ่งสามารถเกลียดลูกของตัวเองได้จริงๆ คุณจะเชื่อไหม แล้วถ้าความเกลียดนั้นไม่ใช่แค่คำพูดแต่กลายเป็นคำสาปที่ไม่มีวันหลุดพ้น คืนนี้เรื่องราวของพี่น้องเก็บขยะจะเปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครอยากฟัง เพราะบางครั้งปีศาจที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ได้อยู่ในเงามืด แต่อยู่ในหัวใจของคำว่า แม่ เอง เสียงรถบรรทุกขยะดังลั่นกลางตรอกแคบ กลิ่นเหม็นคลุ้งลอยอวนในอากาศ เด็กชายตัวเล็กๆก้มหน้าเก็บขวดพลาสติกในกองขยะ มือของเขาสั่น เศษแก้วบาดนิ้วจนเลือดซึม แสงแดดยามบ่ายร้อนจัด หยาดเหงื่อไหลผ่านแก้มเปื้อนฝุ่น เด็กหญิงอีกคนพี่สาวของเขาเงยหน้ามองท้องฟ้า สายตาเธอว่างเปล่า เหมือนกำลังคิดถึงบางอย่างที่ไกลเกินเอื้อม เสียงหัวเราะของเด็กในบ้านข้างๆดังลอดออกมา พวกเขามีข้าวของใหม่ มีเสื้อสะอาด มีพ่อแม่ที่เรียกชื่อด้วยเสียงอ่อนโยน แต่สองพี่น้องมีเพียงความเงียบ แม่เด็กชายเอ่ยเสียงแผ่ว ไม่มีเสียงตอบ เพียงเสียงลมที่พัดผ่านกองขยะ และเสียงเท้าหนักๆของผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินเข้ามา เธอแม่ของพวกเขา สายตาเย็นชา มือถือถุงเงิน รีบเก็บอีกอย่ามัวชักช้า เสียงนั้นแทงหัวใจเหมือนมีด พี่สาวก้มหน้ารับคำ แต่ดวงตาเริ่มสั่นไหว แม่หนูเจ็บมือ แม่หันกลับมาช้าๆ รอยยิ้มผุดขึ้นแต่ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความรัก เป็นรอยยิ้มที่เย็นเยียบ เหมือนคนกำลังซ่อนบางอย่างไว้ในใจ เธอเดินเข้ามาใกล้ จับแขนลูกแรงจนเด็กสะดุ้ง เสียงหายใจขาดห้วง รอบตัวเงียบงัน มีเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงในอก กลิ่นเลือดจางๆปะปนกับกลิ่นขยะ และแววตาของแม่ที่มืดดำกว่าท้องฟ้ายามค่ำ แม่ พี่ชายพูดเสียงสั่น เราทำผิดอะไรเหรอ แม่ไม่ตอบ แต่สิ่งที่เธอทำต่อจากนั้นทำให้ทั้งสองไม่มีวันลืม เสียงโลหะกระทบพื้น เสียงหอบของเด็กหญิง และแสงไฟจากท้ายตรอกส่องให้เห็นบางสิ่งที่ไม่ควรถูกเห็น ต่อจากตรงนี้ เงาของแม่ขยับช้าๆ พร้อมเสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยินอีกเลย แสงไฟกระพริบวูบวาบ สะท้อนบนเศษแก้วที่เปื้อนเลือด พี่ชายยืนนิ่ง มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เสียงแม่ยังดังในความมืด ไม่มีใครอยากได้ลูกที่ไร้ค่า คำพูดนั้นเหมือนคมมีด เฉือนลึกลงในใจเด็กทั้งสอง พี่สาวพยายามก้าวถอย แต่เท้าเธอสะดุดถุงขยะ ล้มลงกลางกองเศษอาหารเน่า กลิ่นเน่าตีขึ้นจมูก แสบจนแทบอาเจียน แม่หันมามอง รอยยิ้มของเธอยังคงอยู่ แต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยบางอย่าง บางอย่างที่ไม่ใช่ความเป็นมนุษย์ แม่หนูแค่หิว เสียงเด็กหญิงแผ่วเบา แม่ชะงัก แต่เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น ก่อนเธอจะตะโกนกลับด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง หิวก็เก็บกินเอาจากตรงนั้นสิ เด็กชายชะงัก มองไปยังกองขยะตรงหน้า แมลงวันตอมเต็มไปหมด เศษข้าวผสมเลือดจากปลากระป๋องเก่า เขามองหน้าพี่สาว น้ำตาคลอเบ้า ทั้งสองก้มลงเงียบๆ ไม่มีเสียงพูด มีเพียงเสียงสะอื้นที่พยายามกลืนไว้ ลมพัดแรง ถุงขยะปะลิวกระทบหน้า แต่ไม่มีใครขยับ เงาของแม่ค่อยๆเดินห่างออกไป เสียงรองเท้าแตะกระทบพื้นดังเบาๆ แต่กลับเย็นยะเยือกอย่างประหลาด เมื่อเสียงเท้านั้นหายไป พี่ชายเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมแม่ถึงไม่รักเรา ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงสุนัขเห่าหอนในตรอก เหมือนกำลังตอบแทนด้วยเสียงเศร้าลึก ทั้งคู่กอดกันแน่น ใต้แสงไฟสีเหลืองหม่น ความมืดเริ่มกลืนกินปลายตรอก และในเงานั้นมีเงาหนึ่งขยับอยู่ พี่สาวหันไป เห็นร่างบางอย่างยืนพิงกำแพง เหมือนผู้หญิงในชุดที่แม่ใส่ แต่หน้าของเธอซีดขาว ไร้แววตา ริมฝีปากยกยิ้มช้าๆ แม่ ไม่มีเสียงตอบ เพียงแสงวาบสั้นๆจากเศษกระจกที่ตกอยู่ ตามด้วยเสียงกระซิบ เบาแต่เย็นเหมือนลมหายใจของความตาย หนี เด็กชายสะดุ้ง มองรอบๆ แต่ไม่มีใคร เพียงเงา และกลิ่นเลือดที่เข้มขึ้นทุกขณะ เขาคว้ามือพี่สาว ไปจากที่นี่เถอะ ทั้งคู่เริ่มวิ่ง ผ่านกองขยะ ผ่านแสงไฟที่กระพริบถี่ เสียงฝีเท้าก้องในตรอกแคบ แต่ไม่ทันถึงทางออก เสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งดังขึ้นจากข้างหลัง ช้าแต่หนักแน่น เหมือนกำลังไล่ตาม พี่สาวหันกลับ เห็นเงาแม่ในแสงสลัว รอยยิ้มของเธอไม่เปลี่ยน แต่ในมือถือบางสิ่งไว้แน่น บางสิ่งที่เป็นโลหะ สะท้อนแสงไฟวูบหนึ่ง ก่อนทุกอย่างดับวูบลงในความมืด ความมืดปกคลุมทั่วตรอก เสียงลมหายใจของทั้งคู่ดังแผ่วในอากาศอับ กลิ่นขยะกลิ่นเลือดกลิ่นสนิมจากเหล็ก ทุกอย่างผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก เด็กชายพยายามดึงพี่สาวให้วิ่งต่อ แต่ขาของเธอสั่น เสียงฝีเท้าของแม่ยังตามมาเรื่อยๆ ไม่เร็วไม่ช้า แต่มั่นคงเหมือนเสียงของคนที่รู้แน่ ว่าหนีอย่างไรก็ไม่รอด พี่สาวหันไปอีกครั้ง ในมือของแม่วัตถุนั้นสะท้อนแสงสลัว มีหยดสีแดงคล้ายเลือดหยดลงพื้น ทีละหยดทีละหยด แม่อย่าทำแบบนี้เลย เสียงเด็กหญิงสั่น แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆ หัวเราะที่แห้งเหมือนออกมาจากลำคอของคนที่ลืมวิธีจะยิ้ม พี่ชายคว้ามือพี่สาวแน่น เราไปทางหลังโรงเก็บของเร็วเข้า เขาพาเธอเลี้ยวซ้าย แสงไฟจากเสาไฟสุดท้ายดับวูบ เหลือเพียงแสงจะหลอดช่องหลังคา กระทบผนังที่เปื้อนคราบดำ เสียงรองเท้าแม่ดังขึ้นใกล้ขึ้น หนีไปไหนกันลูกจ๋า น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนเกินจริง เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้ม เด็กชายกลั้นหายใจ พาพี่สาวเข้าไปหลบในถังเหล็กเก่า ฝาถูกปิดลงช้าๆ เสียงโลหะกระทบเบาๆ ข้างในมืดสนิท ได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้นของทั้งคู่ ตึกตักตึกตัก แล้วเสียงฝีเท้าหยุด เงียบสนิท ผ่านไปไม่กี่วินาที เสียงบางอย่างเริ่มดัง เหมือนของหนักลากไปบนพื้น แกรกแกรก เสียงนั้นวนรอบถัง ช้าๆ ราวกับใครบางคนรู้ว่าพวกเขาอยู่ข้างใน เด็กหญิงเริ่มร้องไห้ น้ำตาไหลเงียบๆ พี่ชายเอามือปิดปากเธอ แต่เสียงสะอื้นยังเล็ดลอด แม่หรือบางสิ่งที่ดูเหมือนแม่ หัวเราะเบาๆอยู่ข้างนอก คิดว่าหลบได้เหรอ เสียงนั้นดังข้างถัง ชิดเสียจนได้กลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำหอมที่แม่เคยใช้ แต่กลิ่นนั้นตอนนี้กลับมีกลิ่นเลือดปนอยู่ แล้วมีเสียงเคาะ ก๊อกก๊อกก๊อก ทีละจังหวะ ช้า ชัด เหมือนเสียงเต้นของหัวใจ เด็กชายหลับตาแน่น พยายามไม่ขยับ เงียบจนแม้แต่เสียงหายใจก็แทบไม่ได้ยิน เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเสียงนั้นหายไป ไม่มีฝีเท้า ไม่มีเสียงลากของ มีเพียงลมพัดเบาๆ พี่ชายค่อยๆเปิดฝาถัง แง้มขึ้นทีละนิด เงียบ ไม่มีใคร เขาหายใจโล่งออก แม่ไปแล้ว แต่ยังไม่ทันพูดจบ มือเย็นเฉียบข้างหนึ่ง คว้าข้อมือเขาจากด้านหลัง แรงบีบแน่น เสียงกระดูกดัง กรอบ เขาหันกลับ และสิ่งที่เห็น ไม่ใช่แม่ แต่เป็นร่างของเด็กอีกคน ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือด ตาเบิกกว้าง ไม่มีแววชีวิต ปากแง้มเหมือนจะพูดบางอย่าง ช่วยฉัน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเดียว รอบๆถัง มีเงาอีกหลายร่าง เด็กหลายคนในสภาพเดียวกัน เสื้อผ้าขาด มือเปื้อนเลือด ตาทุกคู่หันมามองตรง พี่สาวกรีดร้อง เสียงนั้นสะท้อนก้องในตรอก ทันใดนั้นแสงไฟทั้งตรอกสว่างพรึบขึ้นอีกครั้ง และตรงกลางลาน แม่ยืนอยู่ ถือมีดเปื้อนเลือด ใบหน้ามีคราบน้ำตา แต่รอยยิ้มกลับกว้างเกินมนุษย์ หนีไปไหนไม่ได้หรอกลูกของแม่ เด็กชายถอยหลังชนกำแพง หัวใจเต้นถี่ มือของเขาเอื้อมไปคว้าพี่สาว แต่ในจังหวะนั้นเอง เขากลับพบว่า พี่สาวหายไป เหลือเพียงเสื้อเปื้อนเลือด ตกอยู่ข้างเท้าเขา เสียงในหัวของเด็กชายว่างเปล่า ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ลมหายใจขาดห้วง โลกหมุนช้าอย่างผิดปกติ เขามองเสื้อของพี่สาวที่ตกอยู่ เลือดสดยังอุ่น หยดลงบนพื้นช้าๆ ทุกหยดสะท้อนแสงไฟสีเหลืองหม่น เหมือนเสียงหัวใจที่กำลังแตกเป็นเสียง พี่ เสียงเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหวิวของลม และเงาของแม่ที่ค่อยๆเดินเข้ามา เธออย่าทำอะไรพี่หนูเลย เสียงเขาสั่น แต่แม่กลับหัวเราะเบาๆ พี่ของเธอเหรอ เธอก้มลง มือข้างหนึ่งยกเสื้อที่เปื้อนเลือดขึ้น เธอคิดว่ามีอยู่จริงเหรอ เด็กชายชะงัก หมายความว่าอะไร แม่ยิ้ม รอยยิ้มที่ยาวผิดธรรมชาติ เด็กคนนี้ไม่มีอยู่จริงมานานแล้ว เสียงของเธอลดต่ำ มีแค่เธอที่ยังพูดกับอากาศอยู่ เด็กชายถอยหลัง ไม่จริง เขาส่ายหน้าแรง เมื่อกี้พี่อยู่ตรงนี้อยู่กับผม แม่หัวเราะอีกครั้ง เสียงหัวเราะนั้นบิดเบี้ยว เหมือนมาจากใต้ดิน ลองมองรอบๆสิ เด็กชายค่อยๆเงยหน้า กองขยะรอบตัวไม่ได้เหมือนเดิม ไม่ใช่ตรอกแคบอีกต่อไป แต่เป็นลานโล่งหลังโรงงานร้าง มีโครงเหล็กผุ มีเศษขวดแตก และตรงกลาง มีหลุมขนาดใหญ่ เขาขยับเข้าไปใกล้ กลิ่นเน่ารุนแรงจนแทบสำลัก และเมื่อมองลงไปในหลุม หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ข้างในเต็มไปด้วยเสื้อผ้าเด็ก รองเท้าเล็กๆ ตุ๊กตาเก่า และกระดูกสีขาวเรียงกันเป็นชั้น แม่ เสียงเขาสั่น นี่มัน ลูกของแม่ทั้งหมด แม่ตอบด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่ไม่มีใครเชื่อว่าพวกเขามีตัวตนจริง เด็กชายเริ่มถอยหลัง น้ำตาไหลอาบแก้ม แม่ทำไมต้องทำแบบนี้ แม่ค่อยๆเงยหน้าขึ้น แววตาเธอสั่น เพราะแม่เบื่อเสียงร้อง เบื่อสายตาที่ขอข้าวกิน เบื่อทุกอย่าง คำพูดนั้นเหมือนคมมีดอีกครั้ง แทงลึกลงกลางหัวใจ เด็กชายกัดฟัน แล้วผมล่ะ ผมจะเป็นรายต่อไปเหรอ แม่เงียบ รอยยิ้มเลือนหาย เธอยื่นมือมาช้าๆ ลูกก็ไม่ต่าง อยู่ไปก็แค่ภาระ เด็กชายถอยจนหลังชนกำแพงเหล็ก เสียงฝีเท้าของแม่หนักขึ้นทุกก้าว มือที่ถือมีดแวววาวในแสงไฟ เขาหายใจถี่ มองหาทางหนี แต่ทุกด้านมืดสนิท แล้วจู่ๆ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากหลุม เสียงเด็กผู้หญิง หนีไป แม่หยุด หันขวับไปทางเสียงนั้น เงาเล็กๆปรากฏตรงขอบหลุม ร่างของพี่สาวซีดขาว ดวงตาแดงเรื่อ แต่แววตาอ่อนโยนเหมือนเดิม พี่เด็กชายกระซิบ วิ่ง แม่ตะโกนลั่น ไม่ ร่างของเธอกระโจนเข้าใส่ลูกชาย แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น เงาของพี่สาวพุ่งเข้าขวาง แสงสว่างจ้า แรงระเบิดจากหลุมพุ่งกระแทกทุกอย่าง เสียงโลหะเสียงขยะเสียงร้อง ดังปนกันจนกลายเป็นเสียงเดียว แล้วเงียบสนิท ควันคลุ้ง เศษฝุ่นปลิวอยู่ในอากาศ เด็กชายค่อยๆลืมตา ร่างของแม่หายไป เหลือเพียงมีดที่ตกอยู่ตรงหน้า เขาหยิบมันขึ้น มือสั่น แล้วเห็นเงาเบลอๆของพี่สาว ยืนอยู่ไกลๆ ยิ้มบางๆ อย่าร้องเลย เสียงเธอเบา เธอยังมีชีวิต เขาพยายามเอื้อมมือไป แต่ร่างนั้นค่อยๆจาง เหมือนหมอกในยามเช้า เหลือเพียงความเงียบและลมอุ่น เด็กชายคุกเข่าลง น้ำตาไหลไม่หยุด ข้างหน้ามีแสงจันทร์สาดลงบนหลุม เผยให้เห็นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ ชื่อที่ถูกขีดไว้บนไม้เก่าๆ ชื่อของเขาเอง ชื่อเดียวกันกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ ไม่เป็นไปไม่ได้ เสียงในความมืดตอบกลับ เสียงนั้นคือเสียงของแม่ ลูกของแม่ไม่มีใครรอดหรอก เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง และเงาดำเริ่มโผล่จากหลุม ทีละร่างทีละร่าง ดินในหลุมเริ่มไหว เศษขยะและผ้าขาดขาดถูกดันขึ้นมาจากข้างล่าง เสียงแตกของกระดูกดังแผ่วๆ กลิ่นเน่าหนักขึ้นจนแทบกลืนอากาศ เด็กชายถอยหลัง มือยังถือมีดแน่น แต่ปลายนิ้วสั่นไม่หยุด ดวงตาเบิกกว้างเมื่อเห็นบางอย่างโผล่ขึ้นมาจากหลุมทีละน้อย มือขาวซีด เต็มไปด้วยรอยข่วน ตามด้วยแขนเล็กๆ และศีรษะของเด็กหลายคน ตาเบิกโพลง ไม่มีแววชีวิต แต่ทุกสายตาจ้องตรงมาที่เขา เสียงลมหายใจเย็นเยือกดังขึ้นรอบตัว เหมือนทุกอณูอากาศมีใครซ่อนอยู่ เธอมาอยู่กับพวกเราสิ เสียงนั้นดังพร้อมกันจากทุกทิศทาง เสียงของเด็กๆที่เหมือนพี่สาว เหมือนเขา เหมือนคนที่ไม่เคยมีโอกาสร้องไห้อีก เขาส่ายหน้า ไม่ ผมยังไม่ตาย แต่เสียงหัวเราะดังตอบ แน่ใจเหรอ ทันใดนั้น เขารู้สึกถึงของเหลวอุ่นๆไหลผ่านแขน มองลงไปเห็นเลือดไหลจากแผลลึกที่ไม่รู้มาจากไหน แผลที่ไม่มีตอนก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ ไม่จริง เงาแม่ปรากฏขึ้นด้านหลังอีกครั้ง ร่างเธอเปรอะเลือด ผมพันกับเศษขยะ ใบหน้าไม่เหลือเค้าเดิมของมนุษย์ แต่รอยยิ้มยังอยู่ ลูกของแม่กลับบ้านเถอะ เธอเอื้อมมือมา นิ้วของเธอเย็นเหมือนน้ำแข็ง ปลายเล็บแตะไหล่ของเขา ภาพทุกอย่างเริ่มบิดเบี้ยว เสียงรอบตัวกลายเป็นเสียงลมพายุ พื้นใต้เท้าเริ่มแตก เขากรีดร้อง แต่เสียงนั้นเหมือนถูกกลืน ภาพซ้อนปรากฏขึ้นตรงหน้า เขาเห็นตัวเองในวัยเล็ก กำลังยืนเก็บขยะอยู่กับพี่สาว แม่ยืนอยู่ข้างหลัง ถือถุงเงิน รอยยิ้มเหมือนเดิม ภาพนั้นค่อยๆเลือดออก เปลี่ยนเป็นภาพของหลุม ภาพพี่สาวที่ถูกผลัก ภาพมือของเขาเอง ที่ถือมีด ที่เปื้อนเลือด เขาสะดุ้ง ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้น แต่เสียงในหัวเริ่มชัดขึ้น เธอจำไม่ได้เหรอใครกันแน่ที่ทำ ภาพความทรงจำแล่นกลับมา เสียงทะเลาะเสียงร้องไห้เสียงขอชีวิต มือของเขาสั่น มีดในมือ เลือดของแม่ เขาทรุดลงกับพื้น ทุกอย่างหมุน เสียงของพี่สาวดังขึ้นจากในหัว เธอแค่ป้องกันตัวเอง เธอไม่ได้ผิด แต่เสียงของแม่แทรกขึ้นมา แล้วใครศพฉันไว้ตรงนั้น เสียงหัวเราะตามมาอีกครั้ง ดังขึ้นใกล้ขึ้น จนแทบอยู่ในหู เด็กชายเอามือปิดหูแน่น หยุด หยุดซะ แต่เสียงนั้นไม่หยุด รอบตัวเริ่มมืดอีกครั้ง และในความมืด เงาร่างของเด็กหลายคนเริ่มล้อมเข้ามา มือซีดๆเอื้อมมาจับแขน ดึงเขาช้าๆเข้าหาหลุม เขาพยายามดิ้น แต่แรงในร่างกายหายไป เหมือนพื้นดูดเขาลงทีละน้อย พี่ช่วยผมด้วย เสียงเขาสั่น น้ำตาไหลไม่หยุด เงาพี่สาวปรากฏอีกครั้งเหนือหลุม เธอยื่นมือมาหาเขา จับมือฉัน เขายื่นมือไป ปลายนิ้วแทบสัมผัส แต่ในวินาทีนั้น มือของแม่ก็โผล่จากอีกด้าน คว้าข้อมือเขาแน่น เลือดกระเด็น เสียงกระดูกดังกรอบ แสงไฟเหนือหัวเริ่มกระพริบ แม่กระชากแรง พี่สาวดึงกลับ ร่างของเด็กชายถูกแย่งไปมา เสียงร้องของเขาก้องไปทั่วลาน แล้วทุกอย่างก็แตกออก แสงวาบสีขาวปกคลุมทุกสิ่ง ลมแรงพัดจนทุกอย่างปลิวว่อน เมื่อทุกอย่างสงบ มีเพียงความเงียบ ถังขยะล้ม เศษขวดแตก แต่ไม่มีร่างของใครเลย มีเพียงรองเท้าเล็กๆคู่หนึ่ง ตกอยู่ตรงขอบหลุม ข้างๆมีดเล่มเก่า และเสียงแผ่วๆดังขึ้นจากใต้ดิน อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว เสียงนั้นเบาแต่ยังไม่จาง และในเงาความมืดที่กลับมาอีกครั้ง มีเงาเล็กๆก้มเก็บมีดขึ้นมา ยิ้มช้าๆ ดวงตาว่างเปล่า และเสียงหัวเราะที่ค่อยๆดังขึ้นอีกครั้ง เสียงหัวเราะค่อยๆจางลง เหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านตรอกเก่า ฝุ่นละอองลอยในแสงเช้าที่เริ่มลอดผ่านหลังคาสังกะสี แสงแรกของวันแตะขอบหลุม เผยให้เห็นความเงียบที่หลงเหลือ ไม่มีร่องรอยของเด็กชาย ไม่มีร่างของแม่ มีเพียงเงาสะท้อนของแสงแดดที่เล่นบนพื้นดินเปียก คนงานเก็บของเก่าที่ผ่านมาในตอนเช้า หยุดมองรองเท้าเล็กคู่นั้น เขาขมวดคิ้ว ของใครกันนะ เขาก้มลงจะหยิบ แต่ทันใดนั้น ลมเย็นจัดก็พัดวุบขึ้นจากหลุม เหมือนมีใครหายใจอยู่ข้างล่าง ชายคนนั้นชะงัก หันมองรอบๆ ไม่มีใคร แต่ในเงาใต้เสาไฟ เหมือนมีร่างเด็กเล็กยืนอยู่ ผมยุ่งใบหน้าซีด ยิ้มบางๆ ก่อนจะค่อยๆจางหายไปพร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบา พี่ไม่หนาวแล้วนะ แสงแดดส่องแรงขึ้นอีกนิด ความมืดในหลุมค่อยๆหายไป ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบ หลายปีผ่านไป โรงงานร้างนั้นถูกรื้อ สร้างเป็นตึกใหม่ แต่คนที่ทำงานกลางคืน ยังคงพูดเหมือนกันทุกคน ว่าบางคืน จะได้ยินเสียงเด็กเก็บขยะหัวเราะอยู่ตรงมุมกำแพง เสียงเบาๆที่เหมือนจะเรียกชื่อใครบางคน ซ้ำแล้วซ้ำอีก แม่ พี่ แล้วลมเย็นก็พัดผ่านเสมอ เหมือนความทรงจำที่ยังไม่ไปไหน เหมือนเงาของอดีต ที่ยังคงเก็บความลับอันน่าเศร้า ไว้ในตรอกแคบแห่งนั้นตลอดกาล